สำหรับลูกค้าที่ติดตามผลงานมานะครับ สามารถเข้าไปย้อนดูคลิปการส่งมอบ รถใหม่ป้ายแดงย้อนหลังได้นะครับ ก็คือใน playlist ที่ผมตั้งไว้นะฮะจะมีทั้งปี 2563 และ 2564 นะครับ ลูกค้าสนใจคลิปไหนก็เข้าไปคลิกได้เลย และอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ลูกค้าสามารถเข้าไปกดติดตามแล้วก็ขับเข้าไปคอมเมนต์รายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทั้ง 2 ช่องทางที่สามารถติดต่อได้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับทางช่อง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทาง แฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับกับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ที่จบตามโปรโมชั่นนะฮะกับเคสนี้ยินดีด้วยนะครับกับเคสที่ซื้อคนเดียว ไม่ต้องใช้คนค้ำฮะกับรุ่น4ประตู ยกสูงเกรด Z นะครับกับ FC ที่อยู่จังหวัดชัยภูมิอีกแล้วนะครับ กับเคสนี้ลูกค้าพื้นเพก็คืออยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มาทำงาน ก่อสร้างนะครับ เคสนี้ลูกค้าทำงานก่อสร้างนะครับ ก็คือก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ อยู่แถวลาดพร้าวก็จัดผ่านตามเงื่อนไขฮะเคสนี้ก็คือรับรถจบที่ 89,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นนะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่น แล้วก็ไปดูว่ารถคันนี้ 89,000 ไม่ค้ำคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญชมนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นครับผม
สำหรับคันนี้นะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น Cab 4 Highlander 1.9Z เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้สีเทาลัมโบสีเทาใหม่นะฮะกับราคาคันนี้อยู่ที่ 892,000 บาทนะครับ กับสี ใหม่ทำ ประจำโมเดล 2022 แบบนี้นะฮะกับกระจังหน้าใหม่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ กับคันนี้กับโปรที่ลูกค้าได้รับสำหรับการตกแต่งรถใหม่คันนี้นะครับ เช่นเคยนะครับสำหรับ FC ที่ออกรถใหม่ที่ผมนะฮะก็จะมีการติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้าให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับที่ ในช่องผมเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ทุกคันผมเซ็ตให้ทุกคันนะครับ ที่รับมอบรถไปตรงนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ที่อื่นไม่มีให้นะครับ ต้องบอกนิดนึงนะครับ มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับนี่ฮะใช้งานได้จริง ๆ ยิ่งรถสูงนี่ยิ่งต้องมีเลยครับเพราะว่าฝากระโปรงหนักแล้วก็สูงนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นการตกแต่งตามโปรโมชั่นแล้วก็ตามที่ลูกค้า ดีไซน์ออกแบบมาเองนะครับ อย่างคันนี้ก็คือเลือกล้อนะครับ ใส่ล้อ 18 นิ้วใบพัด 7 ก้านนะครับ คันนี้ใส่ยางซีรีส์ 265 60 นะครับ ไม่มีโหลดนะครับ อย่างที่บอกครับตัวสูงผมจะไม่นำมาโหลดนะฮะ เพราะว่าการโหลดรุ่นสูง ค่อนข้าง ดัดแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้จะมีผลต่อการรับประกันช่วงล่างนะครับ ตรงนี้ หน้าหลังใส่ล้อเท่ากันนะครับ ลูกค้าสามารถสลับสับเปลี่ยนยางได้เลยนะฮะซีรีส์ยาง 265 60 ก็สวยสำหรับไซส์แบบนี้นะครับนี่ฮะ ลงตัวสวยแล้วครับ นี่สำหรับคันนี้ลูกค้าก็เลือกน็อตแดงอุปกรณ์ที่ใส่ตรงล้อก็คือเป็นสีแดงนะครับนี่ฮะ ก็สวยมากนะครับ สำหรับสีเทาก็เป็นสีใหม่นะครับ ที่ เป็นเบอร์ใหม่ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ในเกรด Z แบบนี้นะครับสำหรับคันนี้ด้านท้ายก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ยกเว้น ท่อซิ่งนะครับคันนี้ลูกค้า request มานะฮะอยากได้ท่อซิ่ง ก็จัดให้ครับตามโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เลือกท่อซิ่งออกท้ายนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านหลังก็มีติดตั้งกระบะ liner ให้เรียบร้อยนะฮะตามโปรโมชั่นอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ ในรุ่น S ในรุ่น Z นะครับโทษทีครับในรุ่น Z ก็จะมีกล้องมองหลัง ติดตั้งให้จากโรงงานอยู่แล้วนี่ฮะ ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับนี่ฮะนี่คือภาพ รอบคันของคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ แต่งเสร็จพร้อมส่งมอบนะครับ ก็ค่อนข้างลงตัวสุดๆนะฮะสำหรับ คันนี้นะครับ ส่วนภายในคันนี้นะครับ ก็ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่มีการดัดแปลงไม่มีการใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะรถค่อนข้างจะออกหรูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เบาะหนังตัวนี้ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วฮะเป็นเบาะคูลแม็กนี่ครับ ระบายความร้อนได้ดีครับเวลาจอดตากแดดนะฮะตรงนี้ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆ ก็ยังมีให้เหมือนเดิมฮะเบาะ หนังพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ก็มีหนังให้นะครับ รวมถึงกระทั่งคอนโซลนะครับ ตรงนี้ก็มี หนังให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังก็เกรด Z ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ นี่ครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่น Z ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นครับกับ FC ท่านนี้ ก็คนบ้านเดียวกันอีกแล้วฮะจังหวัดชัยภูมินะครับคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้นะครับผม LDA มัดแล้ว
เดี๋ยวมัดให้ครับ
เดี๋ยวผมเอา cable tie ให้ครับ
ไหว้เลยพี่ไหว้ก่อนก็ได้ครับ
ครับผมครับ ก็ที่บ้านรอชมอยู่ใช่ไหมครับ รถสวยรถสวย แล้วใครขับเนี่ยตอนแรก ถ่ายนะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ก็ได้มา ให้น้องถ่ายรูปหน่อย รถสวยรถสวย
ไม่คุณได้หรอ ไม่ใช่แล้ว
พี่เขาถ่ายให้แล้วพี่เขาส่งมาได้พี่ถ่ายให้ได้ส่งให้ก็ได้ เคยขับ6เกียร์เนาะ โอเค ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ